ถ้าพูดถึงสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่ นั่นก็คือปลาวาฬหรือวาฬ และในตระกูลของวาฬนั้นแบ่งออกได้หลายชนิดหรือหลายสายพันธุ์ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงวาฬนาวาล ซึ่งเป็นวาฬที่มีลักษณะโดดเด่นและดูแตกต่างจากวาฬชนิดอื่นๆ วาฬนาวาล Narwhal เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเลในวงศ์ Monodontidae วาฬนาวาลมีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากวาฬชนิดอื่นๆ คือ มีเขี้ยวยาวที่ยื่นออกมาจากส่วนหัว ซึ่งเป็นฟันซี่หนึ่งที่เจริญเติบโตอย่างมากจนกลายเป็นเขี้ยวลักษณะเหมือนเขายาว ขนาดและน้ำหนักของวาฬนาวาล วาฬนาวาลตัวเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ 4-6 เมตร โดยที่วาฬเพศผู้มักจะดูใหญ่และยาวกว่าวาฬเพศเมีย โดยวาฬนาวาลเพศผู้นั้นจะมีน้ำหนักประมาณ 800-1,600 กิโลกรัม ส่วนเพศเมียจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 700-1,200 กิโลกรัม ลักษณะทางกายภาพของวาฬนาวาล 1. เขี้ยวยาวของวาฬ ลักษณะเด่นที่สุดของวาฬนาวาล คือเขี้ยวยาวที่ยื่นออกมาจากส่วนหน้าของหัว ซึ่งเป็นฟันซี่หนึ่งที่เจริญเติบโตอย่างมากและบิดเป็นเกลียว เขี้ยวนี้สามารถยาวได้ 2-3 เมตร และพบมากในเพศผู้ ส่วนในเพศเมียบางตัวก็อาจมีเขี้ยวเช่นกัน แต่อาจยาวไม่เท่าของเพศผู้ 2. สีของลำตัว วาฬนาวาลมีสีลำตัวที่แตกต่างกันตามวัย วัยเด็กจะมีสีเทาหรือสีน้ำเงินเข้ม และจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีขาวอมเทาเมื่ออายุมากขึ้น โดยทั่วไปลำตัวของวาฬนาวาลจะมีลายด่างขาวและดำ 3. ลำตัวและรูปร่าง วาฬนาวาลมีลำตัวที่อ้วนและเรียวยาว หางสั้นและมีกระดูกสันหลังที่ยืดหยุ่น ช่วยให้พวกมันสามารถดำน้ำลึกและเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ครีบ วาฬชนิดนี้มีครีบหลังขนาดเล็กที่แทบมองไม่เห็น หรือบางครั้งไม่มีครีบหลังเลย ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำแข็งได้ดีขึ้น 5. หัวและปาก วาฬนาวาลมีหัวกลมและเรียบ ไม่มีครีบขนาดใหญ่บนหัว ปากของพวกมันมีขนาดเล็กและมีฟันที่พัฒนาเป็นเขี้ยวหนึ่งซี่ โดยฟันที่เหลือจะไม่เจริญเติบโตมากนัก ถิ่นที่อยู่ของวาฬ วาฬนาวาลอาศัยอยู่ในแถบอาร์กติก โดยเฉพาะในบริเวณทะเลน้ำแข็งของกรีนแลนด์ แคนาดา และรัสเซีย พวกมันชอบอาศัยอยู่ในน่านน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งปกคลุมบางส่วน ซึ่งทำให้พวกมันสามารถหลีกเลี่ยงนักล่าบางชนิดได้ วาฬนาวาลมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้ชายฝั่งในช่วงฤดูร้อนเพื่อหาอาหาร และจะย้ายไปยังพื้นที่น้ำลึกและน้ำแข็งหนาในช่วงฤดูหนาว ซึ่งในฤดูหนาว วาฬนาวาลจะสามารถเจาะน้ำแข็งบางๆเพื่อหายใจ และพวกมันยังมีความสามารถพิเศษในการดำน้ำลึกมากถึง 1,500 เมตร ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถออกล่าหาอาหารได้หลากหลายในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นจัดและมีความลึกมากขนาดนี้ การผสมพันธุ์ของวาฬนาวาล 1. ช่วงเวลาผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์ของวาฬนาวาลมักเกิดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น้ำแข็งในทะเลเริ่มละลาย และวาฬนาวาลเริ่มเคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการผสมพันธุ์ 2. การเลือกคู่ วาฬนาวาลเพศผู้ จะใช้เขี้ยวที่ยาวของพวกมันในการต่อสู้หรือแสดงพฤติกรรมการแย่งชิงเพื่อเข้าหาเพศเมีย แม้ว่าเขี้ยวของวาฬนาวาลจะดูเหมือนเป็นอาวุธ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อแสดงพฤติกรรมในการแย่งชิงและอวดศักยภาพต่อเพศเมียมากกว่าใช้ในการต่อสู้อย่างจริงจัง 3. การตั้งครรภ์ หลังจากการผสมพันธุ์ วาฬนาวาลเพศเมีย จะมีระยะเวลาการตั้งครรภ์ประมาณ 14-15 เดือน ก่อนที่จะคลอดลูกในช่วงฤดูร้อนของปีถัดไป ลูกวาฬนาวาลจะมีความยาวประมาณ 1.5 เมตรเมื่อเกิด และจะพึ่งพานมแม่ในการเจริญเติบโตในช่วงแรกของชีวิต 4. การเลี้ยงดูลูก ลูกวาฬนาวาลจะได้รับการดูแลและเลี้ยงดูจากแม่เป็นเวลาประมาณ 1-2 ปี จนกว่าจะสามารถหาอาหารและเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเอง 5. วงจรชีวิต วาฬนาวาลมีอายุเฉลี่ยประมาณ 40-50 ปี แต่บางตัวสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 60 ปี พวกมันจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ 6-9 ปี การผสมพันธุ์และการเลี้ยงดูลูกของวาฬนาวาลเป็นกระบวนการที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ และเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในทะเลที่มีความหนาวเย็นจัด จากน้ำแข็งที่ท้าทายของทะเลอาร์กติก การอนุรักษ์วาฬนาวาล การอนุรักษ์วาฬนาวาลเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์ที่มีความพิเศษและมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในแถบอาร์กติก การอนุรักษ์วาฬนาวาลจึงเกี่ยวข้องกับการรักษาถิ่นที่อยู่และความหลากหลายทางชีวภาพของทะเลอาร์กติกที่กำลังเผชิญกับปัญหาหลายประการ ปัญหาที่คุกคามวาฬนาวาล 1. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การละลายของน้ำแข็งในทะเลอาร์กติกเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่ของวาฬนาวาล ทำให้พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการอาศัยอยู่และแหล่งอาหารของพวกมันลดลงอย่างมาก 2. การรบกวนจากมนุษย์ การขุดเจาะน้ำมันและก๊าซ การขนส่งทางทะเลที่เพิ่มขึ้น และกิจกรรมการท่องเที่ยวในแถบอาร์กติก ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงรบกวน และเกิดมลภาวะในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของวาฬนาวาล ส่งผลให้พวกมันอาจหลงทางจากฝูง หรือหาพื้นที่หาอาหารได้ยากขึ้น 3. การล่าโดยชุมชนพื้นเมือง วาฬนาวาลในบางพื้นที่ ถูกล่าเพื่อใช้เนื้อและเขี้ยวเป็นอาหารและวัสดุ โดยเฉพาะในชุมชนพื้นเมืองในแถบอาร์กติก แม้ว่าจะมีการกำหนดโควตาในการล่าเพื่อควบคุมจำนวนของพวกมัน แต่การล่าในแต่ละครั้ง ยังคงส่งผลกระทบต่อจำนวนประชากรของวาฬนาวาล มาตรการการอนุรักษ์ 1. การควบคุมการล่า การกำหนดโควตาในการล่า และควบคุมการล่าของชุมชนพื้นเมืองอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้จำนวนประชากรวาฬนาวาลลดลงอย่างรวดเร็ว 2. การวิจัยและติดตาม การวิจัยเกี่ยวกับวาฬนาวาล รวมถึงการติดตามการเคลื่อนไหวและจำนวนประชากร เพื่อให้เข้าใจถึงพฤติกรรมและการปรับตัวของพวกมันต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป 3. การปกป้องถิ่นที่อยู่ การสร้างเขตพื้นที่คุ้มครอง และลดกิจกรรมที่เป็นอันตรายในแถบอาร์กติก เช่น การลดเสียงรบกวนจากการขนส่งทางทะเล และการลดมลภาวะทางน้ำ 4. การจัดการผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความพยายามในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก เพื่อชะลอการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การละลายของน้ำแข็งในแถบอาร์กติกละลายอย่างรวดเร็ว 5. การให้ความรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน การให้ความรู้แก่ชุมชนพื้นเมืองและนักท่องเที่ยว ในเรื่องที่เกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์วาฬนาวาลและการส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการปกป้องถิ่นที่อยู่ของพวกมัน การอนุรักษ์วาฬนาวาลจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่ควรมีความพยายามร่วมกันของคนหลายฝ่าย เพื่อปกป้องสัตว์ที่มีเอกลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์ของทะเลในแถบอาร์กติกจากภัยคุกคามต่างๆ เพื่อความสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ